เชี่ย เชี่ย โอ้โห เชี่ยตกใจเลย ไม่โดนครับ เมื่อกี้คนเขาโดนปะ
เขามาล้มเลยครับ
ไม่โดนอะไรใช่ไหมครับ
ไม่โดนครับไม่โดน
โอ้
ใจสั่นเลย โอ้ยไม่ทำอะไรผมไม่ได้เบรกปล่อยไหลมาอย่างเงี้ยพี่เรียกได้ครับพี่อย่าพอใจผมเลยนะครับ
อันนี้ตกครับไฟฉาย โอ้ ดีนะที่แบบเรา เราอยู่ไกลหน่อย เมื่อกี้คือเขาไหลเหรอครับ คือเขาไหลเหรอ
ใช่ครับ มาไม่แรงเลยนะครับ ปากไปหมดเลย
มันลื่นหรือว่าอะไรครับผม
ลื่น ลื่นมากเลยครับตรงนี้
โอ้ย
มอไซค์ก็ไม่ได้ขับแรงไม่ได้ก็จะตกเอา
วันนี้เขาจะกลับยังไงวะเนี่ย ฝนตกอย่างนี้ตลอดเลย โอ้
บอกให้เลยดีกว่าครับ
ไม่ได้ใส่ครับ เฮ้ย ก็เมื่อกี้มีรถ โอ้โห คือเขาเบรกไม่ทันหรืออะไรไม่รู้นะครับ คือก็กล้องมันก็จับไม่ทันอ่ะ คือเขาเฉียงมาทั้งคันเลยเว้ย แล้วทีนี้สามคันข้างหลังก็เกือบโดนเหมือนกัน แต่ว่า ดีนะที่แบบมันไม่โดนใครเลยนะครับ นี่เป็นเอ่อเหตุการณ์หนึ่งที่มันน่ากลัวมากๆเลยนะครับ เวลาคือผมก็ไม่แนะนำให้ใครมาจอดหลบฝนอะไรตรงอุโมงค์ที่มันเป็นทางโค้งหรือว่ามุมอับแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างค่อนข้างที่จะ อันตรายมากๆเลยนะฮะ ถ้าจะจอดก็จอดประมาณทางที่มันตรงๆ หรือว่าเป็นทางที่มันแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อเรียกว่าอะไรมุมอับ ของช่วงโค้งจะดีกว่านะฮะ เฮ้ย ก็รอดมาได้ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับกำลังจะเอารถไปเช็คระยะนะครับ Yamaha Rider ขับสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ แต่ว่า ติดฝนฝนตกหนักเลยนะฮะ เออไม่อยากเปียกอ่ะ ก็เลยจอดหลบฝนนิดนึงนะครับ แต่ไม่รู้จะหลบตรงไหนดีก็เลยมาหลบตรงอุโมงค์ตรงใต้ ทางแยกเกษตรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะไปเช็คระยะนะครับใน หนึ่งหมื่นหกพัน กิโล ไม่รู้ว่าจะโดนเท่าไหร่โดนอะไรบ้าง แต่ก็หลักๆที่เช็คก็จะมีน้ำมันเครื่องกับวาล์วนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ผมเนี่ยมันรู้สึกตอนสตาร์ทมันจะค่อนข้างแปลกๆนิดนึง เวลามันสตาร์ทแล้วมันสตาร์ทมันสตาร์ทติดยาก กว่าปกติ เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับ PangPoundPuan Channel นะครับ <sighs> วันนี้เป็นวันเซ็งๆอีกหนึ่งวันนะครับ ที่กำลังจะขับรถออกไป เช็คระยะรถ ตัวเอง ที่ศูนย์เกษตรนวมินทร์นะครับ Yamaha Rider ขับเกษตรนวมินทร์นะครับ ที่ระยะ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับ แต่ก็ดันมาเจอฝนซะก่อนนะฮะ ฝนนี่ตกหนักเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้ก็ไปจอดใต้อุโมงค์มา แล้วพอดีว่ามันเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นเลยนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่มันเอ่อ รู้สึกอันตรายมากๆแต่ว่ากล้องมันจับภาพไม่ทันนะนะครับ แต่ก็อยากจะ นำมาแชร์อีกแล้วนะฮะ คือไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่ยังโชคดีนะครับ ที่รถคันนั้นเขาไถลไปไม่โดนใครเลยนะครับ ถ้าเกิดคิดดูเนี่ยมันมีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่สามคันแล้วเขาจอดขวางขนาดนั้นนะ ถ้ามันไถลูดไปสามคันเนี่ยเรียบร้อยเลยนะฮะ คือคนนั้นไม่เป็นไรหรอกแต่ทรัพย์สินหรือข้าวของเนี่ยเสียหายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับตอนนี้พอกำลังเดินทางไปนะครับ ฝนยังตกปล่อยๆอยู่เลย รอมาสี่สิบนาทีแล้ว ก็อันนี้ก็ตกน้อยลงแล้วนะครับตอนแรกก็ตกหนักเลยอ่ะเออเปียกนะครับก็ไม่อยากให้ตัวเปียกนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายเอาด้วย แล้วก็ถนนมันลื่นนะครับทุกคนช่วงนี้ฝนตกนะครับไม่รู้แม่แม่งเป็นหน้าร้อนหรือหน้าฝนกันแน่ ก็ถ้าเป็นหน้าร้อนเอ้ย ก็ถ้าฝนมันตกอย่างเงี้ยนะก็ ขับรถกันดีๆนะครับระมัดระวังกันด้วยนะโอเค ก็วันนี้นะครับส่วนที่จะมาเช็คหลักๆก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับกับวาล์วนะครับ ที่ เอ่อ ที่คิดไว้ว่าจะเช็คกันนะเพราะว่ารถยนต์ผมไอ้ไม่ใช่รถยนต์เอ่อ R6 ของผมเนี่ยมันสตาร์ทแปลกๆนะครับคือมันสตาร์ทไม่ค่อยติดเว้ย มันสตาร์ทติดยากเว้ย เคร่ตรงนี้ฝนไม่ตกเฉยไอ้เหี้ยฮู้เซ็งจัดเลย ตอนนี้ผมไม่ซีเรียสแล้วนะครับเรื่องเออโอ๊ยไอสัตว์เจ็บเจ็บเจ็บโอ๊ยโอ้โหกูไม่น่าพูดว่ามันไม่ตกเลยครับ เออมันก็ยังตกอยู่นะ เออ ขอบคุณ โอ้ย มันหนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วมันไม่มีที่จอดหลบด้วยตรงเนี้ยโอ้ย เชี่ยข้างหน้าแม่งแบบดูตกหนักมากเลยอะ จริงด้วย โอ้โห เอ้ย เอ้ยตรงนี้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  ขอจอดก่อนแล้วกัน ไม่ไหวจอดอีกรอบ โอ้ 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 โอ้ย ว้าว โอ้ อยู่ด้วย ครับ โอ้ย
A few moments later.
เมื่อกี้ก็ตกรอบสองกูต้องจอดรออีกไอ้เหี้ย ใช้เวลาจากบ้านจริงๆมันควรจะแค่ประมาณยี่สิบห้านาทีเว้ย อันนี้คือผม ใช้เวลาจากบ้านไปเกษตรนวมินทร์ประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะ เออ ก็คือหนึ่งชั่วโมงในการจอดรอให้ฝนมันซาฝนมันหยุด แล้วตรงนี้แม่งก็ยังไม่หยุด ไม่รู้จะตกเหี้ยอะไรนักหนา โอ้เซ็งว่ะก็รอเจอกันอีกทีตรงเกษตรนวมินทร์เลยแล้วกันเนาะเออโอเค
เหลือเยอะไหมครับน้ำมัน สามร้อยมิลก็เยอะอยู่นะ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด โดนไปสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปดแป๊บนึงนะครับ ไอ้พวกน้ำมันที่มันมีวันหมดอายุป่ะ ไม่มีนะ ได้ แล้วเดี๋ยวเป็นเป็นโอนแล้วกันครับ มีเดี๋ยวนะมีเปลี่ยนอะไรบ้างนะประเก็นน้ำมันเครื่อง แล้วก็ชุดไส้กรองอ๋อโอเค โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเช็คระยะนะครับตอนนี้ฝนก็หยุดตกได้สักทีนะครับไอชิบหาย เฮ้ย โอ้ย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 เบี่ยงขวามาขนาดนั้น เอ้ยกว่าจะหยุดตกนะฮะก็เล่นเอาซะ เหนื่อยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเปียกทั้งตัวเลยสัตว์เย็ดเค ก็วันนี้ก็โดนไปสองพันเจ็ดนะครับก็มีแค่ไม่กี่อย่างไงเนาะก็เปลี่ยนแค่ประเก็นนะฮะ แล้วก็ เอ่อน้ำมันเครื่อง เออมีน้ำมันเครื่องตัวเก่าเก็บไว้ด้วยใช้เป็นน้ำมันเครื่องพรีเมียมนะครับ ไม่ต้องไม่ได้ไปใช้ของโมตุงโมตุนอะไร นะฮะผ้าเบรกก็จะหมดด้วยโอ้ไม่รู้จะงี้วะ ผ้าเบรกก็จะหมดด้วยนะครับก็อีกประมาณแบบ สองสามพันโลก็มาเปลี่ยนอีกทีนึง แต่เขาก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนของศูนย์เนาะเออแต่ศูนย์มันก็มาตรฐานนั่นแหละครับ เวลาเปลี่ยนมันก็เอา เวลาเปลี่ยนมันก็คงได้มาตรฐานมากกว่าละมั้งน้ำมันคงน้ำมันเครื่องก็เหลือประมาณสามร้อยมิลโอ้กูไม่ได้ไปแล้วแหละไอสัตว์เย็ดแค่รถเยอะขนาดนี้โอ้โห โอเคตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปซื้อกางเกงยีน นะครับที่ยูนิโคอยากได้เออเกงใส่ไม่ค่อยได้แล้วอ้วน อ้วนขึ้นอืม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีแต่ความซวยทั้งหลายทั้งฝนตกทั้งอะไรก็ไม่รู้เสียต้องมาเสียตังค์ใช่ไหมฝนยังเสือกตกอีก ออกจากบ้านตั้งแต่บ่ายโมงมาถึง ยามาฮ่าไรเดอร์ขับ เกษตรนวมินทร์ไปสาม เออแต่ก็ใช้เวลาเช็คไม่นานนะ ประมาณเกือบชั่วโมงนิดๆเองไม่ถึงชั่วโมงด้วยเออเร็วเร็วอยู่ แต่ผมว่าอีกชาติหนึ่งครับกว่าผมจะได้กลับรถตรงนี้ฮะเออผมจะกลับรถไงก็เลยต้องชิดขวาไม่งั้นเขาพุ่งออกซ้ายได้ล้างลาละ เนี่ยแล้วมีแต่รถออกขวาทั้งนั้นเลย เออกูบ่นคนเดียวนั่นแหละกูเซ็ง ก็อยากให้ทุกคนนะครับมาหมั่นเช็คระยะกันหน่อยเนาะเออ รถตัวเองอ่ะดูแลให้มันดีๆนะครับใช้อะไรก็ให้มันเป็นของแท้ของดีนะครับมันจะได้ไม่มีผลต่อเครื่องยนต์เครื่องยนต์ระยะยาวของเรามากนักนะฮะรถของเราจะได้มีสุขภาพที่ดีเหมือนคนขับนะฮะเปิดไมค์ยังวะเนี่ยเออ เออเปิดกล้องแล้วไอ้เหี้ยนึกว่ากูพูดอยู่คนเดียวกูจะได้ไปไหมเนี่ยเพื่อนฮัลโหล อู้ หงุดหงิดโอเค แค่นี้แหละครับ ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้แล้วเอ่อ ไม่รู้ว่ามีประโยชน์ไหมนะครับก็แค่พามาดูในเรื่องของการเช็คระยะราคาเช็คระยะในรอบ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโล นะครับอย่าลืมว่า รถผมเนี่ยมันกอไม้ไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนั้นที่ไปล้มมาที่ไปชนมาไม้มันมีปัญหา นะเรือนไม้มันแตกมันก็เลยต้องกอไม้แล้วก็เปลี่ยนเอ่อตัว เอ่อตัวแผงหน้าปัดทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ก็ขับไปแล้ว หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับระยะเวลาประมาณปีปีครึ่งเอ๊ะ ก็ ไปละแค่นั้นแหละสำหรับวันนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากแฟนเพจด้วย โอเค ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ลงคลิปเหมือนแต่ก่อนนะครับ ถ้าใครติดตามก็ อดทนรอหน่อยนะฮะถ้าใครอยากยังอยากติดตามอยู่นะครับก็ฝากอดทนรอผม ทำคลิปขึ้นมาเรื่อยๆสักนิดนึงนะเพราะว่า ช่วงนี้ผมงานยุ่งมากเลยครับ แต่ก็อาจจะไม่ยุ่งแล้วเพราะว่า โควิดมาอีกแล้วครับ โควิดอะฮะโควิดโควิดหัวขิดนะครับผม เอ้ยก็ แค่นี้แหละฮะไปละ เจอกันฮะ